ชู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 
เฉาเฉามาเหรอลูก
มา
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากไหม วัวจัวไหม
บัว
วัว ปลาจัว
อย่าไปเหยียบตรงนั้นขยับมาตรงเหยียบตรงเนี้ย
จะตกจุ่มเลย
เอากระโดดให้ดูหน่อยเร็วมากระโดดให้ดูกัน กระโดดโชว์
จุ๊บจ้า
กระโดดโชว์เร็วๆเข้า อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ดาบดาบดาบ
อ่ะร้องเพลงช้าง เพลงช้างร้องยังไง เพลงช้างอะร้องยังไง
ตบจิน
ไม่ใช่เพลงช้างร้องยังไง เร็วๆร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จินจินจิน
จินจินอะไรช้างช้างช้าง บ้า
โอ้ย
ไม่
อย่าไปทำอย่าไปทำ
จมจม จมจม
ไปไปกระโดดให้ดูดิ ไปกระโดดโชว์หน่อย
ชูชู ชูชู
ไม่ใช่ Open your mouth เร็ว Open your mouth เร็วๆเอาทำดีๆ
ป๊าป๊า
จ๋า
ลงลง
เรียก ใช้
อะไร
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำไม
นอน
ป๊าป๊ามานอน
นอน
อืม น้องขวัญก็นอนซะ โอ้ย หลับเลยนะหลับไหม หลับไหม
เงา
ไม่เอาเอากระโดดให้ดูสิกระโดดขึ้นบนเวทีสิ เมียว
แมว
อ๋อเมียวอะไร หิวข้าวไหม
เด่นดาวจุ๊บ
ระวังลูกๆขยับไปอีกหน่อยไปตรงกลางๆมันจะตกลงมาขวัญ
ป้า ชา ชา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 
ขยับเข้าไปอีกมันจะตก
ชา
น้อง
ชาชา ชาชา ชา ชา
โยนไปเลยแม่งกัดมันเลย
ปุ๊บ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 
อย่ากระโดดตรงนี้ไม่จะตีเลย มันจะล้มนะขยับไปตรงกลางอีก ไม่เอาก็ไม่เอา โอ้ยเป็นอะไรเอาขยับไปตรงกลาง
จุ๊บจุ๊บเชเช เชเช
เอาเต้นเต้น
เชเช เช จุ๊บ โอ้ โอ้โอ้ เยี่ยม
เสียงอะไรอ่ะ หืม ระวังค่อยๆลง จะลงไหม โอ้โอ้ โอ้ย